แต่ไดีทุกคนมันีกอได้มาอยู่ในบานเนี่ยนะแล้วมันนี่พอดีมูโท่มากว่าให้ไปห้านะเดี๋ยวเสด้ไปหาเขาแต่่วาเอากันยังบม่เคยไปจกเถื่อเดี๋ยวเสดไดไถ่ายในระวังทางที่ไปให้ทุกคนนะครับช่งกันเลย ห้กรหอดเสนเชงหมนะได้ดก็ที่พันตะกี้นี่ก็คือเป็นเส้นเชงหบมนะ แถวนี่ยฮะพันสุเ์เสตหน้าแซงนะคืออันสีมีน้ำเ็ดตลอดหัวมันไก่เซ่นี่ก็มาหอดนั่นนะบานนั้นบันดอนนี่ก็มาหอดบันดอนนะก็เลยจุดพัก,กก่อน เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปไป แถวนี่ก็เห็นหน้าอัร้ายขนาดนะตังอันเป็นหน้าแทงเดนี่แถวบันดอนเนี่ไงกันที่เอาเลยมากเนี่ยคือผ่านมาเนี่ยก็รลายหมู่บ้านนะยังมาท่านหอดอยู่ นี๋ยวมาถึงจนไม้แล้วนะ มาแล้วก็อันเจเพ่นผ้ารอหน้ามันเจเพ่นผ้ารอบ้านผ้าอบ้านผ้ารอสะพานลูกองแม่รอพ่อบ่พ่อบ่พ่อคุณมันประัตรใดประศัตรคืออย่างมันตามทางนี่ก็สังเกตเห็นแต่มีแต่สวนนะสวนพัก บ้านยังก็บ้านเลยฮะ,อ,อ,ะอี่ถ้าทรงทรงขอนเนาะอนก็มาหอดุงหน้านี่ก็ดนยีนได้เสียงอันเขียดน,นะห้องอยู่คืออยู่พ่นาะสว่วงนี้เขา้ากำลังดําหน้านะ พราะว่าคือทั้งบ้านเฮ่านี้ตอนนี้เข้าบริเหตุนะอันนี้ซัมบาเป็นนาแซงเน้นอ่นาแซงเออเนี่นาแซงเดือนนาแซงกับนาปีนาปีกับนาแซงทอคืออยู่นฮะปีหนึ่ง่องฤดูนะคือแบบว่าเป็นเหตุหน้าเนี่สีมีหน้าปีหน้าแซงนะเพราะว่านำมันมีตลอดคือว่าบ้านนี่เป็นบ้านที่ว่าไก่ cảm se này là, cai se, rồi, đã lấy mì nấm, lấy mì nấm, bây giờ lò luyện, này thang khèo, vậy nè, ชื่อนี่ครับเป็นดำนะดำหน้านะ Ô ai eo lái theo á Này cái bộ sao ha, cái này là nó bộ sao này นี่ก็ผ้าทุกคนมาาะหน่อยหนึ่งนะเค้มาบึงที่เข้าเห็ดนั่นแหละขาเห็ดหน้านะก็ดดาหน้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าจ้างนะยูบานนี่ประมาณายูบานเขาเนี่นะประมาณ 50, 000. 50, 000. หาสิบพันหาสิบพันก็นาสีประมาณ 200, นะอสองร้อยนะบ่อสองร้อยนี่มันหกสิบพันอะร้อยกว่าบาททุกคนก็คือว่า ย่บานเท่ากับสีประมาณนี้แหละขาจางนะนี่ก็ตะเวนกำลังสิตกกดินเลยนี่ก็เดี๋ยวห้าวสิได้เดินทางกลับนี่ก็พากันยางมาเบ่งสิ่ง ่ะนี่ก็เข้าสิได้เดินทางกลับไปทาอ่าเข้าอยู่เพื่อนพูดน,นะเพราะว่า มูนะมากะลรเข้าไปหาปลาแต่ว่ายังบ่ทันมากเข้าไปเข้าไปหาปลากับตั้งแต่เ้านี้แหละเพราะว่าโทรมาโทรมาหาผมบอกว่าไปหาปลาแต่ว่ายังบม่เห็นอยู่นะจนคำเลยะบเต็มลำลรนแล้ว่าปันน่น <laughs> ี่กโอ๊ะดอกกระแดงบ้านไ่นนี่ก็อยู่ระวังล่ออันระวังล่อป้าม่านะคือมัดเหมือนเท่าคำแต่ว่าป้ายังบัวมากนะเดี๋ยวสิบห้าทุกคนไปชมสวนกันสวนเจเพ็ดเฮียอีก ก็มีทั้งพักบัวนะพักสลัดก็มีนะครับพักบุงจีน นี่ก็เป็นมกถั่วนะคือ 10, ปเป็นสิบุกเทสบองก่อนจะก,กาัอันใส่ปุยกับประจา